สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองโนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรครับผม ครับคุณพ่อชาติเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเข้าไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีครับ พ่อชาติบ้านหนองโน ตำบลกุดจับอำเภอกุดจับอุดร
ครับผมมื้อนี้เฮาจะมาเปิดจักตัวครับผม
เปิดแม่ลูกโคมหนึ่งครับ
เปิดแม่ลูกโคมหนึ่งเนาะเฮามาเริ่มแม่นี่นี่เพิ่นมีชื่อบ่ครับผม
คือแม่น้ำโศกครับ
แม่น้ำโศก เล่าก่อเพิ่นมาจากทางใดครับ
กล้วยไทยบ้านนี่ละกล้วยบ้านๆเฮานี่ละ
ควายบ้านๆเนาะ อัตลักษณ์เพิ่นดีเนาะครับความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผมนี่
133 34
103 34เนาะ ครับผม อัตลักษณ์ดีนะครับผมสวยนะครับขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
บ่
ครับผมบ่มีนะครับผมครับสวยนะครับแม่นี่ขนงามนะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผม ครับผม จะ ถือขี้ตมจักหน่อยเนาะครับผม
เกียร์ขี้ตมเขาก็
เกียขี้ตม
ล่างขึ้นมาปล่อย
ครับผม ครับ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
ท้องว่างครับ
เป็นท้องว่างเนาะ ผู้ใดเห็นแล้วอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อกะติดต่อพ่อชาติเข้ามาเนาะครับผมงามๆเลยครับเพิ่นมีลูกตัวหนึงเนาะ
ครับมีลูกตัวหนึ่งลูกแม่
เป็นลูกตัวแม่เนาะครับสวยนะครับลูกเพิ่น
สวย เหลืองหุยหุย
ครับ ครับตัวงามนะครับตะเกียกีตมแน่นะครับผม ครับเลี้ยงอุยหุยงามสูงดีเนาะครับลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นทรงลูกดีเนาะครับสวยนะครับนี่หน้าตางามนะครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวขวัญมีขวัญหาบเงินหาบทอง แข้งขาดีสูงดีนะครับลูกเพิ่นทรงลูกดีนะครับ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับลูกเพิ่น
สายพันธุ์ไทยบ้านนี่ล่ะ
สายพันธุ์ไทยบ้านเฮาเนาะครับผมงามครับแม่นี่ครับผม ครับสูงดีเนาะครับลูกสาวเพิ่นงามครับนี่ครับสวยอัตลักษณ์ดีนะครับสูงเจ้าเดียวดีนะครับงามนะครับผม เพิ่นเป็นลูกแรกเนาะนี่เนาะ
ลูกสองครับ
โอ้ลูกที่สองเนาะครับผมเป็นลูกที่สองนะครับผมงามครับลูกสาวเพิ่นนะครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนบ่
3 เดือนแล้วเนาะครับผมงามสูงดีเนาะครับผมงามแม่นี่ครับผม ครับลูกสาวเพิ่นมาเบิ่งแม่เพิ่นต่อนะครับ มาเบิ่งท้ายเพิ่นเนาะครับโค่นหางใหญ่พ่วงหางงามนมสีเต้าเนาะครับผม เบิ่งท้ายรอบตัวนะครับผม งามๆให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม ครับผม ครับ ครับเล็บสวยนะครับเล็บงามนะครับเล็บ ท้ายนะครับผม เล็บงามเล็บสวยนะครับด้านท้าย
นี่ล่ะ
ครับผมนะครับเล็บหนาก็สวยเล็บ น้อยกอดม่นดีนะครับตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับตาแต้มดีนะครับหัวดีหัวโหนกหัวโน้นดีนะครับ
หัวโน้น
ครับเขา ขั้นซ่อนนะครับผมครับ นี่ครับลำตัวงามครับแม่นี่ ครับเบิ่งมีขวัญหาเพื่อนหาทอง ครับสวยนะครับลูกเพิ่นก็งามนะครับผม ครับงามเลยครับผมครับ เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับแม่ลูกคู่นี้ครับผม ท้องว่างนะครับแม่เพิ่นเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไว้115,000
115,000 บาทต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับผมมาเบิ่งมาชมเอานะครับตัวจริง กับมาเบิ่งมาชมเอาที่บ้านหนองโน่นะครับ เปิดแม่ลูกลูกแม่นะครับผมงามครับลูกสาวเพิ่นก็สวยนะครับเป็นลูกเพศแม่นะครับตัวแม่นะครับงามนะครับสวยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
061
061
59
59
05
05
184
184นะครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับกับ พ่อชาตินะครับผมอยู่บ้านหนองโน่นะครับ แม่งามๆสวยๆนะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้าติดต่อพ่อชาติเข้ามาเนาะครับผม
หูไว้ไป
115,000 บาทเนาะ
ครับ
ครับผมงามครับนี่ความสูงเพิ่นก็133 34ครับงามดีนะครับทรงลูกดีเนาะแม่นบ่ครับ
ครับทรงลูกดีลูกงามอยู่
ครับทรงลูกดีงามนะครับผม
หัวโหนกหัวโน้นก็ดีความลูกก็ได้
ครับผม
ว่ามันลูกหลอด
ครับผมมีขวัญสองทางเนาะครับผม แม่นี่ครับ งามนะครับลูกก็สวยงามนะครับผม ครับ สวยๆงามๆเลยครับผมครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ